ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชน รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ เราอาสาเป็นสื่อกลางแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางททบห้า กดเลขห้า รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ เปิดช่องทางขอรับการช่วยเหลือ ร้องเรียน ร้องทุกข์ ปรึกษาข้อกฎหมาย โทรได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์และปุ๊ก ONUMA เกษตรพืชผลนะคะพบกันค่ะบ่ายสองโมงห้าสิบห้านาทีทางททบห้านะคะกับเรื่องราวของคนในสังคมที่เราจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนนะคะต้องการที่จะแก้ไขในปัญหาที่เกิดขึ้นก็สามารถติดต่อเข้ามาที่รายการของเราได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม นะคะวันนี้ก็เป็นวันที่หกของการออกอากาศของรายการเราแล้วนะท่านผู้ชมครับเพราะเราเริ่มออกอากาศตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นมานะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะวันจันทร์ที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วนะคะวันนี้มีหลายเรื่องที่น่าสนใจนะคะก่อติดที่เป็นประเด็นข่าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะใครที่มักจะทำสีผมนะคะเดี๋ยวต้องติดตามกันให้ได้ค่ะเพราะว่ามีเรื่องราวของการทำสีผมแล้วก็เกิดปัญหาผมร่วงนะคะร่วงจนน่ากลัวทีเดียวนะคะก็ทำให้หลายคนเริ่มชักจะไม่มั่นใจเหมือนกันนะเพราะว่าก็ทำสีผมอยู่ด้วยนะฮะแล้วก็รวมไปถึงประเด็นโจรอาละวาดนะฮะเป็นโจรรับจำนำรถนะฮะผ่านทาง Facebook ตอนนี้มีผู้เสียหายที่รวมตัวกันนะฮะประมาณ ยี่สิบ กว่าคนได้แล้วแล้วก็มูลค่าความเสียหายนะนับเป็นหลายล้านทีเดียวค่ะแล้วก็รวมไปถึงนะฮะคนที่รับความเดือดร้อนจากเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็อยากจะรู้นะคะว่าพรบช่วยเหลือเขาได้สักแค่ไหนอย่างไรนะฮะแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นค่ะเรามีความคืบหน้าแล้วนะฮะกรณีที่มีเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งนะขึ้นป้ายนะฮะไม่ได้ท้าทายโจรนะฮะเพียงแต่บอกโจรว่าเนี่ยแหละค่ะเหลือพระพุทธรูปหน้าตักเก้าเมตรนะฮะแล้วก็สูงสิบสี่เมตรถ้าแน่จริงก็มาเอาไปเลยนะฮะที่เจ้าอาวาสท่านต้องขึ้นป้ายอย่างนั้นเพราะว่าก่อนหน้านั้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะฮะถูกขโมยขึ้นวัดไม่ใช่ขึ้นบ้านนะถูกขโมยขึ้นวัดเข้าวัดเนี่ยนะมาสามครั้งแล้วนะคะและนี่ก็แทบจะไม่เหลือทรัพย์สมบัติอะไรในวัดแล้วหลวงพ่อท่านว่าอย่างนั้นข่าวดีนะคะจับคนร้ายได้แล้วทั้งหมดนี้นะคะเราจะได้ติดตามในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ค่ะแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนนะคะนอกเหนือจากโทรศัพท์เข้ามาถ้าขับรถผ่านมาทางททบห้านะคะมุ่งหน้าไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยนะคะเดือดเนื้อร้อนใจเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะแต่ว่าช่วงแรกนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราก็จะไปติดตามประเด็นที่เป็นข่าวกันก่อนนะคะก็คือเรื่องของยาย้อมผมนะคะการทำสีผมหรือว่าย้อมผมเนี่ยเป็นที่นิยมกันนะนะในยุคนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเด็กนะคะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะฮะที่ที่ย้อมผมปิดผมขาวก็ตามแต่นะก็ทำกันหลายๆคนบอกว่าเดือนหนึ่งนะทำกัน สองรอบก็มีนะน้องๆวัยรุ่นนี่บอกเปลี่ยนกันได้ง่ายๆซื้อมาทำเองก็มีนะทำที่ร้านก็มีแต่ว่าคราวนี้นะฮะในส่วนของตัว ยาอ่าตัวยาที่ใช้ทำสีผมเนี่ยนะฮะแล้วแต่จะสุดต่อสุดแต่ความ <laughs> ต้องการนะบางคนก็บอกเอาที่ร้านจัดหามาเลยบางคนก็ไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อมาทำเองนะฮะบางคนสั่งซื้อทางออนไลน์นะฮะไปดูนะฮะเขามีรีวงรีวิวสีสวยติดทนงานติดเร็วนะฮะไม่ต้องทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงเลยนะห้านาทีก็ติดแล้วนะฮะไม่มีไฮโดรเจนบ้างนะฮะหลายๆคนที่ ไปเห็นโฆษณารีวิวนะทางออนไลน์ก็สนใจซื้อหามาใช้กันนะซึ่งในส่วนของการซื้อหามาใช้กันนี่แหละค่ะเป็นประเด็นทีเดียวนะฮะเพราะไม่แน่ใจว่ายานั้นนะฮะผลิตจากที่ไหนอย่างไรนะแล้วก็มีการได้รับอนุญาตนะฮะจากหน่วยงานที่มีหน้าที่นะฮะตรวจสอบคุณภาพนะฮะพวกผลิตภัณฑ์เชิงเชิงกึ่งเครื่องสำอางความงามเนี่ยนะฮะมีอย.หรือเปล่าว่าอย่างนั้นนะฮะบางคนบอกเห็นเขาบอกนำเข้าจากเมืองนอกอ่าน่าจะดีนะฮะของนอกของนอกนะฮะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าของนอกที่นำมาขายผ่านทางออนไลน์เนี่ยได้รับการรับรองถูกต้องหรือไม่นะฮะเอามาซื้อมาหามาใช้กันนะฮะมีอาการแพ้กันบ้างนะฮะมีตุ่มขึ้นผื่นคันขึ้นบางคนบอกตุ่มตุ่มขึ้นผื่นคันขึ้นเนี่ยยังพอทนแต่ที่เรื่องใหญ่คือผมร่วง นะฮะผมร่วงเป็นกระจุกโอ้โหอันนี้ไม่ไหวแล้วนะฮะถ้าเกิดผมร่วงเป็นกระจุกใครจะรับผิดชอบพอตามหาคนรับผิดชอบนี่ลำบากมากนะครับเพราะว่าที่ขายกันทางออนไลน์แม่ค้าก็บอกรับเข้ามาอีกต่อหนึ่งไม่รับผิดชอบเหมือนกันในเรื่องนี้นะท่านผู้ชมครับทางรายการเองนะหลังจากที่ได้รับแจ้งนะฮะเราก็พยายามประสานงานในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะมาร่วมพูดคุยกันเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะเดี๋ยวในเรื่องนี้ทีมงานกำลังประสานงานกันอยู่นะจะเป็นท่านรองเลขาธิการอย.ก็ได้นะฮะทีมงานเราแล้วก็ในส่วนของทางคุณหมอนะที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องผิวหนังมาให้คำแนะนำกับพี่น้องประชาชนนะแล้วก็ในส่วนนี้นะฮะใครที่เคยย้อมผมอ่าท่านผู้ชมคะใครเคยย้อมผมใครเคยทำสีผมเนี่ยอยากให้ร่วมแสดงความคิดเห็นนะฮะเดี๋ยวเราขึ้น คิว อาร์ Code หน้าจอเลยนะทีมงานเป็นไลน์นะฮะเป็นไลน์ของรายการเรานะฮะพี่ๆน้องๆหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอตอนนี้เลยนะฮะแล้วก็ร่วมพิมพ์แชทแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะฮะว่าเราเคยย้อมอ่าเคยทำสีผมที่ไหนอย่างไรหรือทำเองนะฮะเจอปัญหาอะไรบ้างนะฮะหรือว่าเจอผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีคุณภาพยังไงก็บอกกล่าวกันได้นะฮะจะได้มาเตือนกันนะฮะบางคนบอกโอ้โหนี่เคยซื้อจากทางออนไลน์มานะฮะแล้วก็ปรากฏว่าไม่ติดหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรื่องนี้เราได้ติดตามกันแน่นอนนะฮะแต่เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวมาช่วยกันต่อในสนามเป้าบรรเทาทุกข์ค่ะช่วยเหลือแจ้งมาได้เลยค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์และช่องทางออนไลน์สนามเป้าบรรเทาทุกข์ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ